นี่
โอ้สอนตาออกกำลังกายเออล้ดความอ้วนอะอะไรอีก
โอ ย โอ้ยปวดเฮ็ดบ่ได้
อ่ะอีกท่าใหม่ท่าใหม่ตาทำไม่ได้ เอาท่าใหม่ไม่ใช่ท่านี้ อ้าวปึ๊บปึ๊บอ๋อตาทำตาทำอ่ะดูน้องดูน้อง
วันหนึ่ง คู่สอง สี่สาม
ทวนละ ตาทำได้ไหมดูซิ
five ห้า six หก
ปวดล่ะ
seven เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ
อ่าพร้อมไหมพร้อมไหมดูซิตาพร้อมหรือยัง พูดล่ะพูดล่ะโอ้ยสิได้ไปบ่โรงเรียนโอ้โชว์แต่ตาอยู่นั่น
ไป
อ่ะอ่ะบ๊ายบายอ่ะทุกครับก่อนออกกำลังกายเสร็จแล้ว พูดล่ะ อ่าน อ่ะสวัสดีครับ พูดล่ะพูดล่ะ
ไปโรงเรียนได้แล้ว
อ่ะบ๊ายบาย
สองโมงครึ่งแล้ว